สบายดี
เคทุกคนขอกินข้าว
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวหรือทางฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศกายที่ต้อนรับสู่ช่องบ่าวต้อมบ่าวลาว channel เก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะกินสิ้นดาดพี่น้องเอ้ย ร้านยูโรก็มีแม่สบายดีแม่
สบายด
แม่บ่ต้อมก็บ่ได้เข้าคลิปนำแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่สบายพี่น้องเอ้ย
ีทุกคนเด้อ
มื้อนี้ก็บ่ต้อมกะ
สบายดีอยู่ดีมีแฮงหมดทุกคน
มื้อนี้ก็บ่ต้อมมาเฮือนเนาะพี่น้องเนาะมาเฮือนแล้วก็ซื้อสิ้นดาดมากินเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีจ้ะลูก
ถึงว่าย้อนหลังวันเกิดว่าซะซะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็วันเกิดบ่ต้อมก็บ่ต้อมก็บ่ได้อยู่ สบายดีเบิ่งล่ะสบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่ต้อมสบายดี ลืมไมค์พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลืมไมค์มื้อนี้นะบ่มีไมค์เว้าดังหน่อยหน่อยหนึ่ง มื้อนี้ก็ มีเอื้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะเอื้อยมาแต่ทางสวรรค์พุ่นเนาะ ตั้งซ่องใหม่ให้บ่ต้องตั้งซ่องให้สบายดีอนุ้ย
โดยสบายดีทุกคน
เอื้อยนุ้ยพี่น้องเอ้ยมาแต่สวรรค์ท่าน ขนมสวรรค์ใบเตยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ามี
สบายดี
สิ้นดาดถือว่าพิเศษเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
อืม
เป็น เอฟ ซี พุ่นแหละทางกรุงเทพพุ่นเนาะพี่น้องเนาะทางพี่ซูเปอร์แมนเพิ่นได้
สบายดีเด้อ ทางนี้ก็หลาย
ลืมแม่ยูโรพี่น้อง มาสบายดีก่อนสบายดีสบายดีก่อนแม่ยูโรลี่อยู่
สบายดีเด้อ เอฟ ซี บ่าวต้อม
อืมอ้าวลูกให้นะ
พร้อมหน้าพร้อมตากันอลีมือนี่เนาะทางแม่เฒ่านี่ทาง
อืม แม่น
ยับเข้ามาแม่เฒ่า
แม่บ่ต้องก็ กินบ่ได้ กินได้แต่ย่อเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องสั่งพิเศษให้เพิ่นเลยมื้อนี้ ไฟใหม่หมดเลย กินก่อนว่าจังเว้าเนาะ
กินไปน้ำเบาไปน้
กินไปนำเว้าไปนำ
บางคนมันตบ
คือว่าพี่น้องเอาแบบสบายสบายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้กินแต่โดนละสินดาดก็ได้ คือว่า
แม่ยูโรเยอะอยากแม่ยูโรแล้วอยาก
มื้อนี้ก็พิเศษในนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเป็นของทางพี่ซูเปอร์แมนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทางกรุงเทพ ผู้เก่าเนาะพี่น้องเนาะได้ฝากโอนเงินมาให้บ่าวต้อมเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้อมก็
ำว้าว
ซื้อสินดาดแล้วก็ซื้อเค้กมาให้หลานเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
กินแทนเราเด้อนี่ ขอบใจได้ <laughs> เดี๋ยวเรากินแทนเจ้าอืม
พอดีกันนุ้ยออกมาพอดีกินนำกันเลยเหมาะวันนี้ครับ
จ้า โดยขอบใจหลาย
เอื้อยบ่ต้อมก็มาแต่ไทยผู้หนึ่งจักไปทางใดพี่น้องเอ้ย สงสัยยังเข้าห้องน้ำจะหน่อยสิให้มา
ๆยังไปแกงหน่อไม้
แม่นบ่ยังไปแกงหน่อไม้
อืมแกงหน่อไม้ให้เอ้ยโดยกิน
มื้อนี้ก็มีเค้กแน่เนาะพี่น้องเนาะก้อนหนึ่ง ซึ่งว่าเค้กก็เป็นวันเกิดบ่ต้อมตั้งแต่มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าย้อนหลังเนาะพี่น้องเนาะพี่ซูเปอร์แมนเพิ่นก็ย้อนหลังให้แบบว่ามื้อนั้นแหละบ่ต้อมถ่ายคลิปแหละ บ่ต้อมเลยไปถ่ายคลิปอยู่แคมป์น้องกินเค้กผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะและ เอฟ ซี เพิ่นเลยถามว่าบ่ได้เอาเค้กมาให้หลานบ่บ่ต้อมก็ว่า
แม่เราไปทาง
เค้กก้อนหนึ่งบ่ต้อมซื้อร้อยบาทบ่ต้อมก็เลยกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยบ่ต้อมบ่ได้ซื้อหลายก้อนบ่ต้อมบ่มีเงิน
ของไผจ้ะ
สตุกเอา
เพิ่นก็เลยคิดว่า
ของสตัก
โอนเงินมาให้บ่ต้อมเนาะพี่น้องซื้อเค้กมาให้ร้านยูโร
ขอบใจเด้อ
เทพเออ
เอื้อยบ่ต้อมพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้
อันนี้สาวสวรรค์เด้อ
เจ้าสบายดีสบายดีเด้อเอฟ
นะเอื้อยบ่ต้อม
ซี บ่ต้อม
อืม
หากนมาแต่กรุงเทพบ่ต้อมตัวมาดำนาพี่น้องเอ้ย <laughs> มาได้สองมื้อดำนาสองมื้อ
มาไปพี่มา
อืมสตักแจ่มไหม
ตาแซ่บแห้งนี่พี่น้องเนาะ
ของเจ้าปะคะ
อืม
ตักบุ้งให้เอื้อนยาลูก
ถึงว่าเอื้อยบ่ต้องกับไปกรุงเทพหากนมาไปยัง
ไป
ไปเที่ยว
แม่ไปเที่ยวน้ำแล้วก็ไป
มาพี่มาพี่
เอ
อ่าเกี่ยวกับ
มาพี่มาอยู่เช้าพี่มา
อ
บริษัทอาหารเสริมที่เห็ดอยู่
มา
เป็น
ไปเอา
มาแล้วก็
ไงบ
เป็ดมาเอาเป็ดพี่มา
คักบ่
อืมได้บทเรียนหลายอย่างเลย
เอาก็อยากไปเด้มื้อหน้า
มาไว้มาเอาเป็ดไว้
โอกาสหน้าเนาะ
มื้อหน้ามีโอกาสเด้บ่ต้อง
พาสปอร์ตบาตอมเห็นยัง
บ่ต้องสิไป
เห็นแล้วพาสปอร์ต
บ่ต้องยังบ่มีพาสปอร์ตเลย
อืมอ่าเห็ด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 พร้อมกับยูโรแล้วเขาไปกัน
เนาะ
อืมไม่เถ่าพร้อมเห็ดกันทุกคนแล้วก็ไป
เอายูโรไปอยู่กรุงเทพ
อืม
เอายูโรยูโรไปอยู่กรุงเทพปะ มาอยู่น้ำเช้าถูกไหม
แบบแหงมาพี่น้อง เอฟ ซี มาทุกคนกินเซียนดาดน้ำมาต้มมื้อนี้พิเศษพิเศษเลยพี่น้องเอ้ย
ส่วนว่าแม่ยูโรก็อยากแต่โดนแล้ว
อืมมื้อนี้ก็จัดให้
เราอยากไปเถอะ
แม่ยูโรเพิ่นน้อยหนึง
อืม
ร้านก็มาอยากมาหาแล้วจะกินยังบ่ล่ะ
ขอบใจเด้ออ้ายเด้ออ้ายซูเปอร์แมนเด้
จะกินยังบ่ล่ะกินเค้กบอกตั้งเอาเค้กมาให้ร้านหน่อย
อ ใช่ว่าเค้กอยู่ใช่
เอามาในตู้เสียบเทียนให้ร้านกินดีมาแล้วเค้กยูโรยกมาเบิ่งดูหาแกะออกมาเบิ่งดูหา
พี่เอ้ย
ดิวดิวดิว
กินเค้กบ่าวต้อมก่อนท่านบริกินเค้กบ่าวต้อมบ่ยอมเมื่อได้มัน
ดิวดิวดิว เค้กวันเกิดเธอเนาะไง เอฟ ซี ย้อนหลังให้ขอบใจพี่ซูเปอร์แมนเพิ่นแล้ว
เค้กกะสีประมาณแบบนี้เด้อหน้าตา
พี่หน่าปิ่นทั้งนี้หน่าซูเปอร์แมน
บอถึกแล
เออทั้ง้นี้เนาะเออเน่ยูโร
ว ถึกแล้ว โอ้ไอ้ไอ้ผู้เพิ่นซื้ออันเค้กไห่นี่กะซื้อซูเปอร์แมน
สื่อซูเปอร์แมน
แม่เลยซูเปอร์แมนเนาะสื่อเพิ่นอ๋อสื่อเค้กเค้ก
เห็นบ่แหละ บักอ้ายลูกเอื้อยก็เอิ้นซูเปอร์แมนเวลามันเจ็บแต่ยังมาไอ้ซูเปอร์แมนมันเป็นยังลูกซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนสุดยอดแต่ใช่มันกะสิบ่หายเลยได้บ่ต้อง
อืม แน่ แม่จังใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทำให้พี่น้องหลายเนาะเพียงเนาะอยู่เพื่อนบ่ต้อมก็แบบนี้แหละเนาะเพียงเนาะสบายสบายเลยมา
ป้าเบิ่งหลานเห็ด
มาอย่าเพิ่น
ตอนนี้ก็คือซีเมนประมาณแบบว่าเค้กวันเกิดยูโรเพราะว่าสื่อก็สื่อยูโรเกิดยูโรกับวันที่สิบเจ็ด
Happy birthday to you.
To you
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
เป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้ก
เป่าลูกเป่าอะ
เป่าเค้ก
เค้กง่ายเป่า
เขาสิเป่ากันแล้วเขาสิกินกันแล้วบ่ทันแล้ว
เป่า ว้าน้ำ
กินเลย กินเลยกินเลย มาพี่น้องบ่ต้องขอโต๊ะกินข้าวก่อนบัดนี้
แมงตดปูดคบตาเด็กน้อย
มาพี่น้อง โอ้กำลังได้ที่เลย
พี่ขอคิดดูก่อน
แซ่บสุดยอด
บางทีอาจมีทางออก
บ่ได้ยอม
บ่ได้ถอย
<laughs> เต็ม
ส่วนลูกก็เปิดอันโทรศัพท์ให้เบิ่ง
เต็มจานจนหมดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่บ่ต้อมกับแม่ยูโรสองคน
ปูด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 
แม่บ่ต้อมอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำไมมันใหญ่โตมโหฬาร
กับเอื้อยบ่ต้อมก็บ่มักบ่ได้เพิ่นหากันมาแต่ไทยพี่น้องเพิ่นบ่มัก
พากันตดปูด
อิ่มแล้วพี่น้อง บ่อนนะครับ
มาเป็นซุปเปอร์ นั่น
มาพี่น้อง
นั่น
แซ่บเลย
แมงตดปูดคบตาเด็กน้อยมันว่ะ ที่ให้
แซ่บ
อ่า เฮ็ดดูล่ะ
อันกินแบบนี้อยากพ่อหงทองเลยเนาะจักมันเป็นรสชาติแบบใดหงทอง
นั่นก็หัวเอ๊ะ
ร้านกับเปิดการ์ตูนให้ทั้งหลังพี่น้อง
ผ่อนลงในน้ำตา
สำหรับ สินดาดมื้อนี้ก็เป็น ของ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพี่น้องเพียงเนาะของพี่ซูเปอร์แมนเนาะเพียงเนาะฝากมาให้ ฝากเงินมาให้บ่ต้อมเนาะเพียงเนาะ สลองยอดหลังวันเกิดพี่น้องเลย จังไดบ่ต้อมก็ ขอขอบคุญขอบคุณไปหลายๆเนาะเพียงเนาะ ขอให้เพิ่นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเนาะเพียงเนาะ แฟนมือมาได้แก้วมีโชคโลกให้อย่าได้มาพานมารให้อย่ามาเบียดเนาะเพียงเนาะเสียจังไรจงหายไปเนาะเพียงเนาะสาธุขอให้เพิ่นถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ
สาธุ
บ่ต้องกับบ่มีหยังตอบแทนมีแต่คำขอบคุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะฝนก็สิตกบ่ต้องก็สิได้กลับเมื่อ บ่อนอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกพี่น้องพี่น้องเนาะ มืดและค่ำแล้วบ่ต้องก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่างใดก็ฝากขอให้พี่น้องเข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมพี่น้องบอกกดข้ามโฆษณาของบ่ต้อมเนาะเบิ่งโฆษณาให้บ่ต้อมเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้บ่ต้อมมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะอย่างใดก็ฝากขอพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ต้อมในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่ต้อมขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี
บายพี่น้อง